ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เพื่อไทยยอมเสียม้า ดีใจเก้อครับ ก้าวไกลเตรียมฉลองหลังเพื่อไทยยกเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ สุดท้ายต้องยกโซดาน้ำแข็งกลับไปตั้งหลักใหม่ ยังก่อน เสี่ยอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย สับขาหลอกหรือสื่อสารผิดพลาด มาดูไทม์ไลน์ของภูมิธรรมที่พูดถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนกันอีกครั้ง วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าจากจุดเดิม เมื่อการหารือยังไม่จบแล้วออกมาพูดเช่นนี้นั้น ตามมารยาททางการเมืองเขาไม่ทำกันหรอก รอให้คนที่มีหน้าที่ในการหารือจริงๆดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนจะดีกว่า และตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็รอคำตอบอยู่ วันนั้นภูมิธรรมตบปากรังสิมันต์โรมเลือดสาดไป มาวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน พลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้า พรรคเพื่อไทยมีจุดยืนและข้อสรุปของพรรคต่อกรณีประธานสภาดังนี้ หนึ่ง เราเห็นชอบในหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งจะทำหน้าที่ประธานสภา สอง เนื่องจากพรรคอันดับหนึ่งและสองมีจำนวนใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองคนจึงควรเป็นคนของพรรคลำดับสองและสาม รายละเอียดการประสานงานต่างๆจะเป็นวาระของคณะทำงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป โดยตัวแทนของสองพรรคควรหารือกัน อย่างไรก็ตาม ต้องรอกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งและการประกาศรับรองสสอย่างเป็นทางการก่อน ตัวแทนของสองพรรคการเมืองจะหารือกันเพื่อสรุปให้เกิดความชัดเจนต่อไป คำพูดนี้ของภูมิธรรมถูกมองว่าเป็นการยกเก้าอี้ประธานสภาให้ก้าวไกล กระทั่งวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน คอการเมืองมองว่าพลิกอีกรอบ พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งควรครองตำแหน่งประธานสภาและพรรคอันดับสองหากคะแนนเสียงสสห่างกันไม่มากก็ควรได้ตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองตำแหน่ง ซึ่งผมไม่ได้ระบุว่าจะมอบตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคการเมืองใดหรือสสคนใด เพราะในทางปฏิบัติจะต้องพูดคุยในรายละเอียดร่วมกันก่อน แต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสอง ซึ่งการเป็นพรรคการเมืองอันดับสองที่ผ่านมามักจะมีการตั้งรัฐบาลแข่ง แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้กระทำ เพราะคำนึงว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการความเปลี่ยนแปลง และเมื่อพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยมารวมกันได้ สามร้อยสิบสอง เสียง โดยที่พรรคก้าวไกลมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง ดังนั้นคงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยและรอผลการรับรองการเลือกตั้งจากกกต.ก่อน เพื่อให้ทราบว่าพรรคการเมืองใดจะชนะเลือกตั้งลำดับที่หนึ่งที่ชัดเจน กระบวนการพูดคุยระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจึงจะเริ่มต้น ซึ่งหลังกกต.รับรองการเลือกตั้งแล้ว หมายความว่ารอกกต.รับรองสสก่อน แล้วค่อยคุยว่าเก้าอี้ประธานสภาจะเป็นของใคร ซึ่งกกต.รับรองสสทั้ง ห้าร้อย คนในวันนี้ก็คือ สิบเก้า มิถุนายน แต่ความโดยสรุปเก้าอี้ประธานสภาจะตกเป็นของพรรคอันดับหนึ่ง และพรรคเพื่อไทยก็ยอมรับหลักการนี้ แล้วจะมีปาฏิหาริย์อะไรในการประกาศรับรองสสอย่างนั้นหรือ หากถอดเกมจากคำพูดของภูมิธรรม ผลการเลือกตั้งไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง พรรคก้าวไกลมีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ส่วนเพื่อไทยมี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน มันชัดเจนอยู่แล้ว ประธานสภาก็ตกเป็นของก้าวไกล แล้วเพื่อไทยจะเล่นเกมอะไรต่อ หรือมองข้ามช็อตไปแล้ว โอกาสที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นั่นยากมาก หรือแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเสียงสนับสนุนจะไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ฉะนั้นพิธาจะถูกปิดสวิตช์โดยวุฒิสภา เพื่อไทยรู้ข้อนี้มาตั้งแต่ไก่โห่แล้ว ที่ผ่านมาเหมือนเล่นตามน้ำหลอกให้ตายใจ แต่การเมืองยุคนี้การย้ายขั้วไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในช่วงขาลงเช่นนี้ หากเกิดความผิดพลาดขึ้นมาอีก จะกลายเป็นพรรคขนาดกลางในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ง่ายๆ คนเสื้อแดงจะหันไปใส่เสื้อส้มกันหมด แต่ละย่างก้าวของเพื่อไทยจึงต้องทำอย่างระมัดระวัง และบางคราวอาจต้องสละม้าเพื่อกินขุน จึงมีความเป็นไปได้ครับที่เพื่อไทยจะยอมยกเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ก้าวไกลเพื่อเดินหมากต่ออีกตา เพื่อไทยต้องแต่งตัวเยอะพอสมควร เพื่อไม่ให้มวลชนครหาว่าทรยศก้าวไกล รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นการเลือกตั้งทั่วไป ให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก จากวันนี้นับไปภายใน สิบห้า วัน จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา จากนั้นจะมีการประชุมสภาเพื่อเลือกผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ไทม์ไลน์นี้มาเร็วกว่าที่คิด เมื่อมีภาพออกมาว่าเพื่อไทยสละเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนให้ก้าวไกลแล้ว และจากนั้นยกมือโหวตให้พิธาเป็นนายกแล้ว แต่พิธาไม่ผ่านด่านสวเอง เพื่อไทยช่วยก้าวไกลมาสุดทางแล้ว ไม่ได้ทรยศใดๆทั้งสิ้น และถึงเวลาที่เพื่อไทยในฐานะพรรคอันดับสองจัดตั้งรัฐบาลบ้าง แล้วเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนไม่มีความหมายอะไรเลยหรือ คำตอบคือสำคัญ แต่ม้าจะสำคัญกว่าขุนได้อย่างไร ประธานสภาผู้แทนไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าใครจะเป็นนายก ที่ประชุมรัฐสภาต่างหากเป็นผู้ลงมติ ประธานสภาผู้แทนทำได้เพียงนำชื่อบุคคลที่รัฐสภาเลือกขึ้นทูลเกล้าถวาย เป็นหน้าที่ในหมวกประธานรัฐสภา ต่างจากประธานสภาผู้แทนสมัยดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ที่สามารถเปลี่ยนรายชื่อนายกกลางทางก่อนนำทูลเกล้าถวาย การจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคลำดับที่สองจึงเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะมันเป็นทางสองแพร่งสำหรับพิธาจะมีตำแหน่งในรัฐบาลหรือจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน และเพื่อไทยเองก็รู้มานานแล้ว การที่มีก้าวไกลอยู่ในรัฐบาล นายกจะไม่มีทางใช่อุ๊งอิ๊ง เศรษฐาหรือชัยเกษมเด็ดขาด คงได้ข้ออ้างพลิกขั้วโดยสุจริต ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ